ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลย บอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับอ่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดตามล่าหาบราวเอลสุนะครับบราวตัวใหม่กันเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะได้กันไปบ้างหรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน ไอ ดี เพื่อนฝากเล่นนะฮะมีประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยเดี๋ยวมาดูดิว่าบราวตัวใหม่เนี่ยจะออกบ้างหรือเปล่านะฮะผมก็ได้ทำคลิปรีวิวบราวตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นนะถ้าถามในมุมผมนะบราวตัวใหม่เนี่ย ยังไม่ได้น่าสนใจถึงขนาดแบบว่าต้องรีบเปิดหาอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะไปรอแสงกลางเดือนนะครับกับมืดปลายเดือนนะครับแบบนั้นก็ได้หรือว่าจะเก็บไปรอโคราโบก็ได้เหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดหาตัวบราวมืดใหม่กันดีกว่านะฮะเบื้องต้นเลยนะครับก็ตอนนี้นะแดดร้อนมากๆเลยนะครับแถวบ้านผมเนี่ยประมาณสี่สิบองศาแล้วนะฮะแตะไปจะไปสี่เอ็ด สี่สองแล้วร้อนมากเลยนะฮะเดือนนี้ผมบอกเลยร้อนจะจัดเลยอยากให้เข้าหน้าฝนอยากให้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วฮะร้อนมากๆเลยก็ลองอัปเดตกันได้นะครับว่าเอ้ยจังหวัดแต่ละคนเนี่ยอากาศกี่องศากันแล้วนะฉะเชิงเทราเนี่ยสี่สิบองศานะ โอ้ร้อนมากนะฮะร้อนจริงๆนะอ่ะมาเดี๋ยวมาเปิดหากันนะครับสำหรับตัวบราวตัวใหม่นะครับไปเดี๋ยวไปลุยกันอ่าคือเรนเจอร์ไม่เก่งหรอกแต่ผมอยากเปิดเอาไว้ทำคลิปนะให้ติดไว้ใน ไอ ดี หน่อยนะครับเผื่ออนาคตเขาได้ buff ได้อะไรเราจะได้มาทดสอบกันได้ง่ายขึ้นจะได้ไม่ต้องไปขอยืม ไอ ดี คนนู้นคนนี้เขามารีวิวเนาะเป็น ไอ ดี ของเรามันสบายกว่านะครับจะทำอะไรก็ทำได้เลยอ่ะบราวมืดใหม่มา ออกหน่อยโอ้โหบราวหัวขโมยตู้ buff นะฮะไม่มาเลยครับตู้ buff <laughs> มาหน่อยฮะตู้ buff มาบราว มืดใหม่มา มาครับมา มา โอ้โหแกะเจ้าสำราญตายละ <laughs> บราวเอลโซมาโอ้โหฟองสบู่อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คกบใน ไอ ดี เพื่อนฝากเล่นก่อนนะว่ามีกบม่วงกี่ตัว อ่าน่าจะเกินยี่สิบอยู่นะยี่สิบสามตัวอ่ะไป ลุยกันดีกว่า ยาวๆครับป่ะ ไอ ดี เดียว เออตอนแรกว่าจะดองไปเปิดตู้ที่มันเป็นตู้แสงตู้มืดอย่างละสองตัวแต่แบบเอาซะหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่นะครับเดี๋ยวนี้เกมเขาก็แจกตั๋วกาชาเรื่อยๆนะครับถ้าใครแบบเปิดได้ไวก็ดองไปเปิดตัวต่อไปได้เลยแต่ก็เกลือก็คือเกลือนะฮะ เอามาบราวมืดใหม่มาบราวเอลซูโอ้โหเจ็ดดาวลีโอนาร์ด โอ้แซลี่ออกกำลังกายมาทำไมอ่ะ เฮ้ยอันนี้ buff กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่ม rate มากี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่ะเพิ่ม rate นะฮะตัว เจมนะทหารเสือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ตัวบราวทหารเสือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับแต่ไม่มาเลยนะฮะบราวทหารเสือเรานะฮะ โอกาส หนึ่งจุดห้า นะ เออ rate หนึ่งจุดห้า มาหน่อยบราวทหารเสือ มาครับแปดดาว ธรรมดามาโอ้โหบาวพเนจร หกสิบแปดใบสุดท้ายเลยฮะอ่าบราวพเนจรมาทำไมไม่เอาจะเอาบราวมืดใหม่ โอ้โหแปดดาวเป็น Secret Edward อะทำไมไม่เป็นบราววะ อ่ะ ลุยกันต่อครับโอ้โห เอามาหน่อยสะสมสะสม เออผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าเกม buff ให้เก่งเนี่ยต้อง buff แบบไหนนะเออแต่เบื้องต้นก็เล่นกับทีมก็เล่นได้นะสำหรับบราวตัวนี้นะครับเล่นกับทีมก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับเอาลุยต่อครับห้าสิบใบสุดท้ายนะฮะสำหรับตัวบราวเอลสุนะฮะอ่าบราวทหารเสือ ไปติดละไปติดบราวเอลสุละ <laughs> โอ้ยนะฮะมูลนักข่าวมาทำไม ต่อครับ ลุย มา มาทำไมก่อนไม่เอา มา มา โอ้โหใบเหลืองว่ะ โอ้ยออกยากมากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็เท่นะคือตอนแรกผมว่าเอ้ยดีไซน์มันดูแบบ เหมือนเป็นตัวปกติเนาะแต่ดูไปดูมามันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ลักษณะการจับปืนการกระทุ้งกระทุ้งเนี่ยมันดูแบบ มันดูคลาสสิกดีอ่ะเออเคยเห็นสมัยแบบคาวบอยปะผมนึกงั้นเลยอ่ะมันก็ดูคลาสสิกดีนะพูดถึงนะครับเออถึงจะไม่ได้โมเดลสวยมากมายแต่ก็คลาสสิกได้ครับแต่ไม่มาเลยนะฮะออกมาก่อนดิ <laughs> ออกมาก่อนดิมันยังไม่ออกมาเลยอ่ะเฮ้อออกมาหน่อย เออมาหน่อยนะตัวนี้ผมว่าพิเศษอยู่นะเพราะว่า buff เขาแบบ มีตัวเจมกับตัวมูลมามาช่วย นะครับมาช่วย buff กันด้วยอ่ะ เนี่ยขอดู skill ดิ อ่า โอ้อันนี้เป็น skill damage นะฮะอ่ะลุยต่อโอ้โหบราว ทหารเสือ ออกยากไปไหนฮะตู้ buff มายังไม่ออกอีกเหรอ มาบราวทหารเสือ ไปครับ โอ้ล็อกเก็ต มาทำไมอะล็อกเก็ตไม่เอาดีต่อครับลุย มา มาครับบราวทหารเสือ โอ้โหฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยฮันนี่ผู้แข็งแกร่ง ยี่สิบแปดใบอ่ะยี่สิบห้าตัวสุดท้ายอะไรอีกห้ารอบสุดท้ายครับบราว มาไหม โอ้โหบราวเลือดร้อนว่ะสี่รอบสุดท้ายทุกคนเฮ้ยไม่ได้จริงเหรอ ไม่น่าออกยากขนาดนี้นะตัวนี้อ่ะอืม เอาไป เฮ้ยไม่ได้จริงดิถามจริง เฮ้ย <laughs> โอ้มูลนาวิกโยธินมาทำไมอ่ะบราวมาดิ สามรอบสุดท้ายครับนะไอดีเพื่อนฝากเล่น โอ้โห โอ้ยแปดดาว ทำไมไม่ใช่ตัวบาวตัวใหม่วะแปดดาวนะเออ คือลุ้นแปดดาวไม่พอต้องลุ้นออกบาวอีกนะฮะโอ้โหสองรอบสุดท้ายครับก่อนจากลากะ นะฮะ โอ้โห เอามา อันนี้มาเปิดเช็คให้ดูนะทุกคน โคนี่ฮะรอบสุดท้ายมาเปิดเช็คให้ดูนะ ก็ถ้าใครคิดว่าเฮ้ย เราแบบ ตัวนี้มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วเราไม่อยากได้นะจากใจเราก็ไปรอแสงสองตัวไหมไปรอมืดสองตัวไหมประมาณนั้นนะฮะเออไปรองั้นดีกว่าไหมนะครับอ่ะมา รอบสุดท้ายอย่าเพิ่งหมดโอกาสไปมาครับ โอ้โหเลดแรปเตอร์ อ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวราวตัวใหม่นะฮะก็ออกยากจริงๆนะฮะยังเปิดไม่ได้นะฮะก็เบื้องต้นนะสำหรับ อ่าหลายๆ ไอ ดี ผมนะคิดว่าน่าจะไม่ได้เปิดหาตัวบราวตัวนี้แหละนะครับเพราะว่าอ่าหลายๆ ไอ ดี เนี่ยตัวกาชาไม่พอและอาจจะเก็บตัวกาชาไปเปิดแสงกับมืดที่จะมาสองตัวทีเดียวหรือไม่บาง ไอ ดี ก็จะเก็บไปเปิดโคราโบเลยไหมนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมขอคิดอีกทีนึงนะฮะแต่เบื้องต้นนะครับ ตอนไม่ buff rate นะฮะกับตอน buff rate ก็ยังออกยากทั้งคู่เลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแจกถล่มทลายนะฮะเบื้องต้นตัวละครนี้ถามว่าเก่งไหมถามผมว่าเก่งหรือเปล่านะผมมองว่าณตอนนี้นะณตอนเนี้ยที่ลงคลิปเนี่ยผมมองว่า อ่ายังเฉยๆอยู่นะครับยังไม่ได้แบบหวือหวาถึงขนาดว่าเอ้ยต้องมีต้องเปิดให้ได้ถ้าเปิดไม่ได้ทีมไม่เก่งไปไม่ได้ไปเจอคนมีตัวนี้สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับอย่างเช่นตัวอะไรยมทูตเออแบบเฮ้ยผมไม่มียมทูตผมไปเจอทีมมียมทูตเนี่ยสู้ลำบากมากนะต้องเอายมทูตชนยมทูตนะถึงจะมีโอกาสชนะนะบราวตัวใหม่ไม่ได้เป็นเหมือนยมทูตประมาณนั้นนะอันนี้ยังยังกักๆอยู่นั่นเองก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ